สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเจอกับครูแบทอีกแล้วนะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เราก็มาพบกับหนังสือเล่มนี้นะคะ เจ้าเดียวเจ้าเดิมคือดนตรีนาฏศิลป์ป หนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ โดยการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ จะแบ่งหัวข้อเป็นหลายๆประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง ระบำ สอง รำ สาม ฟ้อน สี่ โขน และ ห้า ละครค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนนักเรียนเพียงหนึ่งหัวข้อเท่านั้น คือประเภทของระบำค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราควรจะมารู้ในความหมายของระบำกันก่อน ระบำหมายถึงการแสดงที่ใช้ท่าฟ้อนรำ ที่แสดงตั้งแต่สองคนขึ้นไปค่ะ โดยไม่เน้นแสดงเป็นเรื่องราวนะคะ แต่เราจะเน้นความสวยงามค่ะ ความพร้อมเพรียงของผู้รำ และมีดนตรีที่ไพเราะประกอบค่ะ โดยระบำนะคะก็จะแบ่งเป็นสองประเภทอีกค่ะ คือ หนึ่ง ระบำมาตรฐาน และ สอง ระบำเบ็ดเตล็ดค่ะ มาดูหัวข้อระบำมาตรฐานกันเลยค่ะ ระบำมาตรฐานคือระบำที่มีแบบแผน และมีลักษณะเฉพาะตัวค่ะ ตามแบบของนาฏศิลป์ไทยค่ะ ตัวอย่างของระบำมาตรฐานนะคะ หนึ่ง ระบำดาวดึงส์ ระบำดาวดึงส์เป็นการแสดงมาตรฐานในละครดึกดำบรรพ์ค่ะ เรื่องสังทอง ยึดถือเป็นระบำที่แสดงเพื่อความรื่นเริงบันเทิงใจค่ะ โดยมีลักษณะเป็นการรำคู่ค่ะ สอง ค่ะ ระบำกิดดาพินิหาร เป็นการแสดงมาตรฐานตามแบบแผนของนาฏศิลป์ไทย มีลักษณะการรำเป็นคู่ค่ะ ผู้แสดงจะต้องถือพานในการแสดง และเราสามารถรับชมได้ในงานรื่นเริงค่ะ และ สาม ค่ะ ระบำเทพบันเทิง เป็นการแสดงมาตรฐานที่มีความงดงามในลักษณะของการรำเป็นคู่ค่ะ และการใช้ท่าทางเกี้ยวพาราสีกันในระหว่างคู่ค่ะ ต่อไปค่ะ ระบำในประเภทที่สอง คือระบำเบ็ดเตล็ด คือการแสดงที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่ตามยุคตามสมัยใหม่ค่ะ และตามเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ ตัวอย่างของระบำเบ็ดเตล็ดนะคะ หนึ่ง ระบำศรีวิชัยค่ะ ตัวอย่างที่สอง ระบำลพบุรีค่ะ สาม ระบำโคม และ สี่ ระบำม้าค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทของระบำ วันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนทำ คือให้นักเรียนยกตัวอย่างระบำมาตรฐาน และระบำเบ็ดเตล็ดที่เรียนไปสักครู่นี้ ยกตัวอย่างมาอย่างละสามข้อ โดยให้นักเรียนสรุปเป็นแผนผังความคิดตามที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดได้เลยนะคะ ระบำมาตรฐาน หนึ่ง ชื่อว่าอะไร สอง ชื่อว่าอะไร และ สาม ชื่อว่าอะไร ระบำเบ็ดเตล็ดก็เช่นเดียวกันนะคะ ทำมาในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ